สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับทางบ้านเวลาครับ
มาค่ะมาเอาเห็ดอีกค่ะได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้มา ทากล่องละ
อืมไป
อันนี้แมงเป็นกินที่ว่าเป็นเหยียบกับลูกโอ้โหปั่นเห็ดปวกเงี้ยเป็นตัวไหนเถอะพูดนะเนาะ พูดนะ
อืม
ต่ออีกละ นี่โอ้ยบำไปต่อพูดนะอ้ายพี่น้องตายพี่น้องบนไกลๆเถอะ นี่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 อ้ายแม่นแท้ โอเคถ้าใครเอาเสียมมาเนาะ
อืมได้อยู่
เต็มเลย สาธุสาธุ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ไปบ่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อสามวันแล้วค่ะป่านี้ออกเห็ด วันที่สาม สองดอกนี้ก่อนแต่ว่าเราเหยียบ
อืม สามดอกนี่น่ะ
เหยียบมาก็ไม่รู้สี่ดอกห้าดอกอยู่พี่
อืมไหน
บ่ได้มาไต่เห็ดบ่เนาะมาได้พี่น้อง ไม่อยากหลับอยากนอนแล้วปะเนี่ย คันเห็ดไรปะเนี่ย อืม บางดอกก็มีแน่นะค่ะเอาบ่ได้
อืมดอกงาม
เราจะสามารถเปิดแฟลชหาเอาเอ้าสังคมเล่นปุ่นน่ะ มุนหมดบัม ลืมเขา
เกี่ยงนี่ครับตีไหนมัน
เก่งๆเด้อพี่น้องเด้อแดดเต็มอยู่ค่ะแต่ว่าปานบ่มีให้แดดลงมาได้
อืม
ให้นางรูปเอา อันนี้สิว่าแม่นพันวังนึงนี่ อันนี้พันเหียนเกือบเป็นคืออย่างก่อนเด้เห็นปะว่าแม่นขาดเด้ค่ะสุดแล้วดินะ
ดอก
สุดเห็ด สุดเห็ดแล้ว สั้นๆ บ่ได้รุ่นนี้เขาก็บ่ได้แล้วดอกบานมันกลับไปหมดแล้ว
นั่นแหละนี่ว่าระวังตีน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วถือแจ็คพอตอีกแล้ว
ระวังตีนระวังตีนย้อยเป็น
เอาอีกแล้วพุ่นเด้อลามมาแต่พุ่นเด้อ
พูดเลยแม่นเลยเบิด
พี่พี่พี่ พี่ นี่เป็นเด้อ
พูดละแม่นระวังหางไม่ยัก
โอ้ยตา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 ย เอาไปเจอละหมองเนาะ มาเธอแงงมาพี่เลยเธอต้องเบิ้งกล้องพร้อม
อืม
เอ้ยไม่อย่างกับบ้านโพเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพี่น้องต้องเห็นเสริมเปิดบ้างก็คือป่านปลาเพิ่นอย่างก็
ปกไว้ให้
เพิ่นปกไว้ นี่หลี
อืมอยู่หมู่ปลายมีดแม่นเลย
แม่นหมด มันต้องตัดเอเคพอ นี่พี่น้อง มันเอาออกมาไม่ได้เลยคานเนี่ยก็หักใหม่
อืม แม่นเป็นสองดอกอยู่
อืม
กันสามดอก
เนี่ยสามปีสี่ปุ่นนะ นู่น
พี่ใหญ่งามมันทั้งนานเป็นเบิด
แกแก ขาอย่าง
ครับไม่
โอ้ขาคืออันนี้ อืมบ่ขึ้นค่ะ เสียมหน่อยกับวัฒนัดคือมีด เจ็บมือ มีดก็ยังถนัดกว่า
อืมงาม
เอ๋อนี่การเห็ดบ่เอา การไม่ ดูออกมาปานนี้ก็ยังออกออกไปได้นะพี่น้อง มันไม่ได้เอาง่ายๆคือนั่นเด้อพี่น้องมัน ปลาดินสายนี่เอาง่ายเด้อ
ดินดินสวย
คันสิบ่ขุดเลยกะ
ที่ไหนครับโอ้พี่เนี่ย
นั่นเลยล่ะ เพราะว่าเป็นหัวตะเกิดนี่พี่น้องมึงรุ่น ตะเกิดอีหลีเด้ จงไว้ก็บ่ได้เด้บ่แม่นแนวจง
นี่โอ้พี่
อ้ อพุ่นนะ จงไว้ก็บ่ได้ บ่แม่นแนวจง
อืม
นี่ดู
สอง
นี่ก็ให้แนวดำถ่ายแตะมุมไก่ให้เบิ่งโลดเด้อค่ะอยากเบิ่งหม่องบรรยากาศบ่ล่ะพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งได้เถอะ
เดี๋ยวใส่ไฟเนี่ยซองเท่าหน่อยเอา
โอ้ยมุนอีหลีบ่ำ พุ่นอยู่ในกล่องนั่นไปอีกพุ่นนะ
อืม อืม มันเบิดดิน
โอ้ยขึ้นบ่ขึ้น
กิน เห็นป่ะดอกเดี๋ยวคุณแม่เลยว่าหันลองแล้วเกิด
พี่นะเนี่ยเนี่ยเบิ่งนี่
อืมดอกสองตัวนี้ อืม
เนี่ย ว่าจะเป็น อืมอืม อืมพี่น้อง
ดอกงาม
หมูนี่ก็บ่แม่นน้อยๆมื้ออื่นมาแต่เช้าเด้อ มันแค่ก็ต้องเหลืออีกละใบไม้หลายก็ดอกเนี่ย
อืม
นะ เพิ่นเคลียร์บ่เนี่ยหรือเธอเคลียร์
ให้ฉันเคลียร์ อืม นี่เห็นมาดอกเนาะ
แม่นหมดดิ
งาม มุกพุ่นน่ะ
พูดดอกนี่ไง นี่คันยังเสียบ่เนียนบ่เนียนไปเนี่ยเพิ่นก็ได้งามพุ่นนะ นี่คันดินล้วนพุ่นเนาะพี่น้องเบิ่ง
อืม เห็นบ่
นั่นแม่น
นั่นแม่นเบิด นี่ดอกหนึง อืม
งามกระดอก
แม่นอีกบ่ อืม
พุ่น
สอง
ขาว่าได้ขี่ลายขี่เล่เลยเด้อ ขางามงามเด้อ
อืม
เพิ่นมาเอา พุ่น เพิ่นเอาดอกเอื้อยเพิ่นไป โอ้
อืมงามครับ อืมดอกงาม
ตรงหันยังไม่ได้เคลียร์ด้วยนะบัง
อืม นี่เห็นบ่อีกสอง
เปิดแฟลชเลยไม่ค่อยเห็นดี
สามตัว
เห็นบ่ ตอนมันถมอยู่นี่ประมาณ เสร็จแล้วบัง พี่น้อง
เคลียร์ไปพ่อเคลียร์พ่อ พุ่น อืมงาม
เมื่อปากนึง
อยู่ในหลืบเฮ็ดเฮ็ดล่ะ
อันนี้คือแตกบ่ได้เกี่ยวกับแมงนะคะเกี่ยวกับสาวเสื่อมเอง
ฝีมือล้วนๆบ่
สาวมืออันสาวเสื่อมอันยังก็ เคลียร์เพราะว่าบ่กล้าใส่มือเนาะบางเทื่อก็ได้ นี่จังว่าใครจะไปเห็นเนาะ
อืม
พุ่นเนาะ พี่น้องเบิ่งอันยังก็เบิ่งจุดที่เพิ่นเอาน้ำเด้
อืม ยังไม่เคยเหยียบนั่น
<coughs> นี่
นี่ เพิ่นเหยียบพร้อม
บ่อันนี้เพื่อนแม่นหมดเถอะ
แม่นบ่โอ้ โอ้ผู้อีหลีอะเนาะ
โอ้ อันนี้ถ้าจะเห็นมันกล่องเอเลยอยู่เพราะว่าเพิ่นเอา แล้ววันนี้เพิ่นก็หัวตะโพใหม่เพิ่นก็สิได้หมูนุ่มๆเพื่อกันนั่นล่ะแต่เพิ่นบ่โพอีกเด้ อันนี้สงสัยเหยียบอีหลีนี่
มันเพิ่นเหยียบบ่เด้
นี่เพิ่นเหยียบเฮาเหยียบบ่รู้ เพราะว่าสังกยามมันนี่ลงนึง เบิ่งว่า
อืม
บ่แม่นอยู่ทางเถิกอีกตรงหลายเพิ่นบ่บุ เหยียบไปแต่ว่าอันนี้สงสัยเพิ่นเหยียบอยู่ หอยดอกอันขึ้นมาไม่งองอ
อืมนี่ครับ
โพกระโดกกระเดือนเนาะ นี่ นี่น้ำก็ได้เก็บพี่น้องเนี่ยเห็นปะ เหลือเพิ่น อืม
หามนุ่ม
งามนี่ เนี่ยเห็นปะชมพู่ที่หลังกับพ่ถึกแมงกิน เพราะว่าเพิ่นมาตองแมงหนีแล้วเนาะ
ใหญ่เงาเป็นน้ำต้น
อย่างเงี้ยพี่แล้วเพียเห็นบ่ดอกบานไหมเนี่ยเต็มเลยปุ่น ปุ่น โอ้ดึงเอาเลยเลยเนี่ยผุดี
อืม อืม
ว่าสิมาคัดเอาเอาดอกหน่อยนะ สิแม่นอันนี้มัน
ไม่เห็น
เพิ่นบ่บาน อืม อืม อืม
อืมดอกนี้บน
ไปก็สิเห็นแต่เฮาก็เหยียบคือกันนั่นล่ะ
ครับ
อืม อืม อืมค่ะ
นี่ครับ นี่
พี่น้องเหลือเพิ่นเด้อเนี่ยบานสนาม
เม่นหน่อยนี่ครับพี่น้องคุณนะ
พูดล้ามไปถึงขนาดเหลือเพิ่นให้เพิ่นดึงแน่เนี่ย
อืม นี่พี่น้อง เตรียมเลยครับ
เห็นบ่ในหูดำเขาไปเอาในป่าพี่น้องได้หลายหลายถ้าเบิ่งเราออกมาแล้วค่ะ พูดนะให้เธอเอามาให้พี่น้องมาก่อน พูดนะ โอ้พี่น้องพี่น้อง เอาเห็นบ่โอ้ เด้อเพราะว่าเธอสมบ่ค่อยบ่ได้เคลียร์หลายแล้วก็ เอาแต่ดอกสมเพิ่นโพเนี่ยแล้วก็ดอกที่เห็นอยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าเขาจะค้ำก่อน
แล่นไปเบิดเนาะ
นี่ปวกแบบนี้เนี่ยล่ะ โอ้ยมันขาดูเถอะอหย่างก็เพิ่นว่าขาเงาเงาน้ำสิหลายบักอหย่าง ปวกปีนี้หลาย นี่สิเอาแต่จังสี่เด้อค่ะฉันเห็นแล้วก็สิเอา ดอกนุ่มหลายจนก็บ่เห็น เนี่ย
อืม
ดึงออกเลยพี่น้องพุ่นนะเห็นบ่ออกมา
อืม งาม
โอ้ยงูกินบ่
อืมงามงาม
พี่ น่ะเห็นบ่น่ะเอาไปนี่หนองไผ่พุ่นน่ะเถอะ อืมพี่น้อง
นี่เดี๋ยวเราจูมอีกเด้อ
เฮ้ย
ฮัน
เฮ้ยล่ะ อืมพูดอ่ะเห็นบ่
ดอก
มันเอาบ่ได้
สาม หลายจน
ไม่เหนียว ผู้หนังได้ก่อไผ่กับนี้เรื่องใด อยู่กับดอกก็น้ำไม่หูสิ
อืม บังละกำบังละกำ
อืม
นิดเดียวนี่
พี่น้องเด้อ
งาม
เธอน่ะ
ฟ้า งามเลย
เนาะ ลกได้ ลกได้
ทางเธออยู่พุ่นน้ำครับ
อยู่ในป่าพุ่นนะอยู่ตั้งแต่เป็น นุ่มๆนะ
โอ้เป็นเงาหรือเปล่า
นั่นล่ะ
เรื่องความควายเนี่ย ครับ
ตรงนั้นมีหู
เห็ดปวกครับเบิดไป
งามงาม
ครับ มันเกิดไปเบิดครับ เกิดไปเต็มป้าเลย โอ้หมานครับหมาน
ปานกระดอกกระเดีย
พุ่น
เขียดตรงนี้เด้อเห็น
อืมงาม ครับ สอง หนึ่งแล้ว สาม
เพีย
มี
โอ้ยพุ่นน่ะน้ำอ้อมมันนี่
อ้อมขวางวะ
อ้อมทุกกอ อ้อมทุกกอเอากระตาได้ล่ะ
จิ้มตาเลยติเห็ดอะไรๆมาเลย
มีเวลาเอาดีๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็จะพยายามเก็บให้ดีที่สุด เพราะสั่นคำละเสริมๆกัน อยู่ในป่านี่บ่ได้เพราะว่ามีไฟ อืมเนี่ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แต่ละมีดนะ
เมียนนี่เบิดที่นี่ไปไหม
โอ้ยจะไปเอาหน่อยสิเนี่ย
เป็นขาสั่นเนาะ
ขาสั้นว่าเป็นหยังเอาโลดหักเอาโลด
อืมคุณนี่ไปเมียน
พี่ นี่แม่นหมดพุ่น น่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นปะกระตากันโอ้ หันขาอ้วนนี่เด้ขามีเขาเนี่ย
แมงกินแมงกิน
ไม่กิน
นี่
จังสี่เลยเพราะว่าเพิ่นมันพันขาเหนียวเก็บง่ายอยู่ดอก คอยไปก่อน ซ้ำใดซ้ำตัวมาพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้โห
ช้อนดีเนาะ
บ่คาดคิดบ่คาดฝันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอย่างที่ปีนี้เว้ากันอยู่ว่าเห็ดปวกบ่มีหมู่ใหญ่ดอกซั่นแต่ว่ามาเบิ่งหมู่นี่ซอยเนี่ยบัดเสริมว่าเต็มโพนอีกเนี่ย
เงินเป็น อ้อมเงาไผ่เนาะ
อ้อมเงาเลยปีนี้เงาไผ่เป็นตายหลายเด้เห็นบ่ล่ะจ่อยเขาเบิ่งดู
นี่เขาเหยียบไปนั่น นี่ดิข้างในพี่ดิ
แม่นหมดเนี่ยแต่เบิ่งดูเนี่ยมันไม่ขี้ดินดิ พี่น้องอันนี้เสริมไม่ได้เก็บนั่นเด้อค่ะเด้เห็นปะ
ขามสั้นๆ
มัน ขามันมีแค่นี้ค่ะ ขามันมีแค่นี้ อ๋อเห็ดปวดตาหักหน่อยเนาะ
มีปวดตุ๊ปุ
เห็ดปวดจุปุ
มีปวดอินช้อน
แล้วนี่อันนี้ก็ ขันบานมาน่ะโจมดินที่เนี่ย อู้น่ะ
อืมดอกเงี้ยจังนี่เลย
อืมแล้วก็เปลี่ยนอีก ก็ตามมาอีกเนี่ยปัดก็ค่อยสิเห็น ดอกเลยบ่เห็นก็ขอให้ง่ายมืออื่นเด้อ ทันทันเพิ่นก็สิได้ทันบ่ทันก็ให้พี่น้องเพิ่นแบ่งกันอยู่แบ่งกันกิน เฮ้ย มือก็ใหญ่เฮ็ดก็น้อย ต้องเป็นพันนี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ละพันแต่ละพันจะบ่คือกันเด้อันนี้นะขาสุดแค่นี้เด้บ่แม่นจะเสริมตัดเอาเด้
อ้อมก่อน
แต่ว่าดอกใหญ่เพิ่นว่าหันก็ใหญ่อยู่ดิเนาะเถอะเนาะ
นี่ พี่เด้
เอ้ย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 เบิ่งอันนี้อันนี้ อันนี้
อืม ครับ เบิ่งบ่เคยงาม
บ่ได้ สิละนะ มาหมานก็ตอนค่ำ ถึงแบบว่าเขาก็เก็บประทันเด้ ถ้าเขาเก็บอันนั้น นี่เขาฝ่าฝ่าเลย ไม่ได้เห็ดมุนหรอกค่ะแต่ว่าแค่เก็บแบบ มุมกล่องบ่นั่นจะซื้อเนาะเถอะเนาะเห็ดก็ยังสมบูรณ์หมดเพราะว่ามีแต่เห็ดนุ่ม
โอ้
พี่น้อง มาสบมาหมานกระดอกกระเดือแท้
ฝากไว้เถอะมวยนี่
เอาละเนาะค่ะพูนะดูให้พี่น้องมาใกล้ๆ
งามคุณ ดอกจูมงามพูน มีจะดอก
เอาละเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะมื้อนี้ ส่วงบ่ายบ่แม่นที่เนี่ยพี่น้องยังบ่เครื่องปลาอยู่เฮ็ดออกมืดปลาขนาดพี่น้องเพิ่นมาเอา ไปเดินไปเลยเนาะเท่าเนาะแล้วมันนี่มันก็โพตามก้นเพิ่นมาเศร้าเฮามาค่ำแม่นบ่เลยค่ะ
แม่น
ม่วนปัญญังบัดนี้พี่น้องมื้ออื่นก็สิออกอีกเด้อสาวเสริมก็สิได้มาแตะเด็กกับนายหูดำเนี่ยค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าเลยสวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ